รากผักชีค่ะ เดือดพล่านแล้วเราก็จะใส่หมูด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ไม่ได้เจอกันนานนะคะ วันนี้ แพร อยากทานต้มยำ หมูสายบัวค่ะ เดี๋ยวแม่เพ แอร์นะคะ จะทำให้ดูค่ะ ว่ามีอะไรบ้าง บางคนไม่เคยทานต้มยำสายบัวเลยนะคะ มันเป็นต้มยำแบบสืบต่อกันมาจากโบราณนะคะ ใช้สายบัวแทนเห็ดสมัยก่อน ซึ่งอร่อยมากเด็กๆชอบ เพแอร์กับน้องชายเนี่ยค่ะ ไม่ค่อยชอบกินผัก แต่ชอบทานต้มยำสายบัวมาก เรามาดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง ค่ะ ตอนนี้เรามาดูเครื่องปรุงกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง เป็นหลักเลยค่ะ ก็ต้องเนื้อหมูนะคะ เนื้อหมู เครื่องต้มยำค่ะ มีหอม ตะไคร้ รากผักชี หอมทุบนะคะ ตะไคร้ทุบนะคะ รากผักชีทุบ ใบมะกรูดฉีกนะคะ เพราะว่าพวกนี้เป็นหอมระเหยค่ะ ข่าทุบด้วยค่ะ ถ้าเราทุบแล้วน้ำมันหอมระเหยมันจะออกมาทำให้ได้กลิ่น ดีกว่าเราไม่ทุบนะคะ แล้วก็มะขามเปียกค่ะ มะขามเปียกต้องมีถ้าเป็นต้มยำไทยแบบโบราณค่ะ นะคะ มะขามเปียก ค่ะ ต่อมาเราเตรียมมะนาวไว้เลยค่ะ สายบัวค่ะ มะเขือเทศเล็กน้อยค่ะ ใครไม่ชอบไม่ต้องใส่นะคะ นี่ค่ะ หอมผักชี พริกขี้หนูสวนทุบค่ะ เนี่ยค่ะ เครื่องก็มีแค่นี้เองค่ะ ต้มยำเป็นอะไรที่ง่ายนะคะ สอนเด็กๆทำได้ค่ะ เอาค่ะ ทีนี้ดูน้ำนะคะ น้ำเราเดือดแล้วค่ะ น้ำเราเดือดแล้ว เราก็จะใส่เครื่องต้มยำลงไปก่อนนะคะ ใส่มะขามเปียกลงไปค่ะ แล้วก็ ซีอิ๊วขาวเกลือค่ะ ใส่ลงไปนะคะ นี่ล้างหน่อยค่ะ เกลือติดอยู่ ค่ะซีอิ๊วขาวกับเกลือนะคะ ตามด้วยเครื่องต้มยำค่ะ รากผักชีค่ะ หอมทุบค่ะ หอมแดงนะคะ ตะไคร้ค่ะ ทุบค่ะ ข่าทุบค่ะ ใบมะกรูดฉีกค่ะ เพื่อให้น้ำมันหอมระเหยออกมา ใส่มะเขือเทศลงไปเลยก็ได้ค่ะ จะอมเปรี้ยวอมหวานนะ ที่เราใส่มะเขือเทศด้วยเพราะว่าจะทำให้น้ำมันอมเปรี้ยวอมหวานค่ะ รอน้ำเดือดค่ะ เดือดให้เดือดจัดๆเราถึงจะใส่เนื้อหมูลงไป ไม่งั้นเนื้อหมูเราจะเหม็นคาว น้ำต้มยำเราจะเหม็นคาวนะคะ เอาค่ะ เมื่อน้ำเดือดพล่านแล้วเราก็จะใส่หมูไปนะคะ เนื้อสัตว์ค่ะ นี่ค่ะ เนี่ยเพแอร์อยากทานอะไรก็จะสั่งได้ แม่เนี่ยเป็นแม่ค้าอาหารตามสั่งไปแล้วค่ะ เช้ากลางวันเย็น เพแอร์เป็นคนทานยากนะคะ ไม่ได้ทานง่ายๆ กับข้าวเขา จะทานแบบที่เขาอยากทานน่ะ เดี๋ยวเราจะปิดฝารอให้น้ำเดือดอีกครั้งนะคะ ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยใส่สายบัวค่ะ สายบัวค่ะ แนะนำให้เป็นสายบัวขาวนะคะ ถ้าเป็นสายบัวแดงน้ำจะดำค่ะ ไม่น่าทาน จำไว้นะคะ สายบัวขาวเท่านั้นที่จะต้มหรือทำอะไรได้น้ำสีสวย ถ้าสายบัวแดงน้ำจะดำทันทีค่ะ ค่ะ น้ำเดือดแล้วค่ะ น้ำเดือดแล้วเดี๋ยวเราจะใส่สายบัวนะคะ พอเคี่ยวนานแล้วหมูจะแข็งค่ะ นี่ค่ะ ลองทำดูนะคะ ต้มยำสายบัว อร่อยค่ะ อร่อยพอๆกับเห็ดฟางเลย หรือบางคนถ้าชอบก็จะอร่อยกว่าด้วยค่ะ ต้มกะทิก็ได้นะคะ สายบัว ต้มกะทิสายบัว หรือต้มข่าก็ใส่สายบัวได้ค่ะ ได้หลายอย่างนะคะ ต้มยำปลากระป๋องง่ายๆก็ใส่สายบัวได้ค่ะ ผัดสายบัวกะปิก็อร่อยค่ะ นี่ค่ะ ทีนี้เราก็รอให้เดือดอีกครั้งค่ะ รอให้เดือดอีกครั้งก็จะเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะใส่เครื่องปรุงค่ะ เอาละค่ะ เปิดฝาดูนะคะ น่าจะเดือดแล้วค่ะ เดือดแล้วค่ะ ไม่ต้องเคี่ยวนานนะคะ สายบัวจะเคี่ยวนานแล้วมันจะเหี่ยวไม่กรอบค่ะ เอาแค่พอสุกพอเดือด มันจะกรอบ ค่ะ จะกรอบนะคะ ทีนี้เราก็ใส่น้ำมะนาวลงไปค่ะ ค่ะ น้ำมะนาวลงไปค่ะ ประมาณลูกหนึ่งค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ ต้นหอม ผักชี ผักชีลาว พริกขี้หนูสวนทุบค่ะ ใส่ไป ดับไฟได้แล้วค่ะ ดับ หม้อได้แล้วค่ะ ที่ต้องทำหม้อไฟฟ้าเพราะว่าไม่มีคนช่วยถ่ายทำนะคะ แม่ถ่ายทำคนเดียว ก็เลยต้องใช้หม้อไฟฟ้า แล้วก็ปิดไฟค่ะ ปิดสวิตช์ไฟค่ะ ค่ะ นี่เราก็จะมาดูกัน ว่าของเราน่าทานแค่ไหน ขาดรสชาติอะไรไปบ้าง นะคะ สีสวยไหมคะ นี่ค่ะ สีสวยค่ะ ชิมนะคะ เอาละค่ะเห็นไหมคะเรียบร้อยแล้ว น้ำปลาเนี่ยค่ะ ขอเน้นเลยนะคะ ไม่ว่าเราจะใส่อะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะแกงต้มหรือ ผัดอะไรก็แล้วแต่ให้ใส่ที่หลังสุดค่ะ ก่อนปิดเตาหรือปิดเตาแล้ว มันจะมีกลิ่นน้ำปลาหอมขึ้นมา แต่ถ้าเราใส่ ก่อนไปเนี่ย รับรองค่ะ เป็นน้ำเกลือธรรมดาค่ะ ไม่มีกลิ่นเลย ความร้อนจะไปทำลายกลิ่นมันหมดค่ะ เพราะฉะนั้นเราควรใส่ทีหลังนะคะ ทีหลังคือปิดไฟ แล้วหรือว่าก่อนปิดไฟเล็กน้อยใส่เลยค่ะ เนี่ยค่ะ นี่เราก็จะได้ต้มยำ สายบัวหมู ถ้าเป็นกระดูกหมูอ่อนยิ่งอร่อยเลยค่ะนี่ค่ะ เนี่ยพริกขี้หนูนี่ต้มยำเนี่ยเน้นเลยค่ะ เป็นพริกขี้หนูสวนอร่อยสุด นะคะ เอาละค่ะ ขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้นะคะ ไปดูคลิปต่อไปกันค่ะ พอดีตอนนี้ไม่มีเวลาพาไปเที่ยวไหน ก็ทำกับข้าวไปก่อนนะคะ เดี๋ยวมีเวลา เราเข้าไปเที่ยวกันค่ะ สวัสดีนะคะ แม่เพค่ะ ควงแขนเภสัชนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งกริ๊งๆนะคะ เป็นกำลังใจให้คุณแม่กับ เพแอร์ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ